อืมอืม กินไหมน้องแป้ง
เอาไหมจ๊ะ จ๊ะ
ดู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 กล้องหน่อยดูกล้อง
ไม่อยากดูกล้องเลยนะ
เสียงรถมาละเสียงรถมาละ เดี๋ยวคุณแม่ไป
ไป ไป
เงาะเยอะแยะเลยเห็นไหม
อืม
เงาะ
ตอนนี้ตอนนี้หนึ่งขวบ
หนึ่งขวบสองเดือนกว่า
สองเดือนกว่า
เกือบสามเดือนแล้วที่สิบสี่ก็ครบสามเดือน
เงาะ เงาะคัด เงาะคัดออก
จริงชอบค่ะ โอ้ มือเลอะเลย ปะไปเดินเล่นดีกว่าปะ เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่น ไปร้านป้าฟ้าร้านป้าฟ้า
มันมากินข้าวมันก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยไม่ถึงค่ะหมูเงาะเลย เยอะจังเลย อืม อืม หอมคุณแม่หน่อยนะ หอมคุณแม่ก่อน จะจุ๊บกล้องเหรอ จุ๊บ หอมแก้มกัน อ่ะหอม
ไหน
ไหน ถ่ายรูปเงาะ ถ่ายต้นเงาะดีกว่าค่ะ ไม่หอมแก้มแม่จ๋าเลยอ่ะก่อนนะ นี่ ถ้ากินหน่อยค่ะ อืมอร่อยจัง น้องแป้งกินอืม อร่อยจังเนาะ อืม แล้วก็อึกก็อึก อืม อืม คืออ้าว จ้ะ อืม อร่อย